ที่พาชมไปที่จังหวัดนครพนมค่ะล่าสุดต้องบอกว่าจัดใหญ่จัดเต็มนะคะด้วยการนำโดรนแปรอักษรค่ะ500 ลำนะขึ้นไปแปรอักษรบนท้องฟ้ากลางลำน้ำโขงประกอบแสงสีเสียงในงานบวงสรวงองค์พญานาคซึ่งเป็นแลนด์มาร์คศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครพนมว่าแต่ในงานนี้จะสวยงามอลังการขนาดไหนต้องไปดูภาพนี้กันก่อนค่ะ งดงามอลังการอย่างมากนะคะกับการโชว์บินโดรนกว่า 500 ลำเพื่อแปรอักษรเทิดพระเกียรติเป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในหลวงรัชกาลที่ 10 พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี ตลอดจนแปรอักษรเป็นรูปภาพและรูปประโยคต่างๆในงานบวงสรวงองค์พญาศรีสัตนาคราชแลนด์มาร์คศักดิ์สิทธิ์นาคาธิบดีสองฝั่งโขงเนื่องในโอกาสการรำลึกกำเนิดพญานาคครบ 8 ปีแห่งจังหวัดนครพนม แน่นอนว่าไฮไลท์อยู่ที่การโชว์บินโดรนแปรอักษรเป็นคำขวัญประจำจังหวัดนครพนมที่ว่า พระธาตุพนมล้ำค่าวัฒนธรรมหลากหลายเรนูผู้ไทยเรือไฟโสภางามตาฝั่งโขงนะคะ ขณะเดียวกันค่ะก็ยังแปรอักษรเป็นรูปองค์พญาศรีสัตนาคราชและรูปพระธาตุพนมประกอบแสงสีเสียงตลอดการโชว์สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานที่ได้สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่งดงามตระการตาสมการรอคอยจริงๆค่ะ ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ภายในงานนะคะคุณผู้ชมก็โดดเด่นไม่แพ้กันค่ะอยู่ที่บรรดานางรำจาก 8 ชนเผ่านับพันพันคนเลยนะคะที่พร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดไทยพื้นเมืองอย่างสวยงามออกมาตั้งขบวนฟ้อนรำอย่างอ่อนช้อยและพร้อมเพรียงอย่างที่เห็นในภาพ สำหรับความเป็นมาขององค์พญาศรีสัตนาคราชแลนด์มาร์คศักดิ์สิทธิ์นาคาธิบดีสองฝั่งโขงนั้นก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2559 ค่ะเพื่อแสดงออกถึงความเคารพศรัทธาความเชื่อต่อองค์พญานาคโดยจังหวัดนครพนมนะคะได้กำหนดจัดงานบวงสรวงเฉลิมฉลองในวันที่ 7 เดือน 7 ของทุกปีรวมระยะเวลา 7 วัน 7 คืนถือเป็นอีกหนึ่งในงานบุญใหญ่ที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวและดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เพิ่มขึ้นปีละกว่า 1 ล้านคนดังนั้นใครมาชมความอลังการของงานบวงสรวงองค์พญาศรีสัตนาคราชแลนด์มาร์คศักดิ์สิทธิ์นาคาธิบดีสองฝั่งโขงงานนี้จัดจนถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะคุณผู้ชมต้องไปชมกันมากนะคะเพราะว่างานนี้เนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ